ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับอเมริกา ประเทศที่ใครหลาย ๆ คนหลงรักทั้งที่ยังไม่เคยไป เมืองในฝันที่ปรากฏอยู่ในหนังฮอลลีวูด เพลงดัง ๆ หรือแม้แต่ซีรีส์ ดินแดนแห่งเสรีภาพ โอกาส และความสำเร็จในสายตาของผู้คนทั้งโลก คนไทยบางคนเก็บเงินทั้งชีวิตเพื่อบินไปแค่ครั้งเดียว บางคนตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้ไปทำงานหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น และมันฟังดูสวยงามมากๆ แต่คุณรู้ไหมว่าเพียงแค่คุณก้าวเท้าออกจากสนามบินในลอสแองเจลิส เพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น คุณอาจพบกับภาพที่เหมือนฝันร้ายซ่อนอยู่ในเมืองในฝัน และคุณจะได้พบกับเต็นท์เก่าๆที่ปูเรียงกันเต็มทางเท้า คนขอทานที่นั่งเงียบๆข้างร้านกาแฟ และบางคนก็ใช้กล่องลังเป็นหมอน และบางคนก็ใช้ฟุตบาทเป็นบ้าน เด็กวัยรุ่นที่ดูเหมือนกับคนทั่วๆไปกลับไม่มีที่ให้นอน คุณอาจจะคิดว่าก็ต้องมีบ้างแหละคนไร้บ้านทุกประเทศก็มี แต่ความจริงคือ อเมริกามีคนไร้บ้านมากที่สุดในบรรดาประเทศที่ร่ำรวยจากทั่วโลก และมันไม่ใช่แค่ปัญหาแต่คือวิกฤตที่ซ่อนอยู่ใต้เงาของตึกสูงและแสงไฟ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกอีกด้านของอเมริกา เมืองในฝันที่ความจริงอาจไม่น่าฝันอย่างที่เราคิดไว้ และหากคุณลองหลับตานึกถึงคำว่าอเมริกาคุณเห็นอะไร ห้างหรูๆ คนแต่งตัวดีๆ ถนนสะอาด บ้านสวย รถหรู และทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เราเห็นในโฆษณาหรือในหนัง แต่ภาพเหล่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของประเทศนี้ เพราะคนไร้บ้านในอเมริกาไม่ได้มีแค่ในหนัง แต่พวกเขามีอยู่จริง และมีอยู่ทุกที่ของเมือง ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมามีการสำรวจว่าคนไร้บ้านในอเมริกามีมากกว่า หกแสน คน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเหตุผลที่คนไร้บ้านเยอะก็คือ หนึ่ง ค่าเช่าที่โหดร้ายมากๆ ในเมืองใหญ่ที่อเมริกาค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ตกเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน ดอลลาร์ และถ้าคุณตกงานแค่หนึ่งเดือน คุณก็จะไม่มีที่อยู่ทันที สอง งานมีแต่เงินไม่พอใช้ งานรายชั่วโมงขั้นต่ำที่นี่จ่ายเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ดอลลาร์เท่านั้น แต่ผู้คนยังต้องใช้จ่ายกับค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าภาษี หลายคนทำงานทั้งวันแต่ยังไม่เพียงพอสำหรับการเช่าบ้าน สาม ปัญหาสุขภาพจิต คนไร้บ้านจำนวนไม่น้อยมีภาวะซึมเศร้า แต่การเข้าถึงการรักษากลับยากมากๆ สี่ ระบบช่วยเหลือที่ไปไม่ทั่วถึง ถึงแม้ว่าอเมริกาจะมีบ้านพักฉุกเฉินก็จริง แต่มันไม่เพียงพอสำหรับผู้คน และเต็มตลอดเวลา และบางแห่งก็อันตรายมากๆ ผู้คนจึงเลือกที่จะเป็นคนไร้บ้าน และเรามักจะเข้าใจผิดว่าคนไร้บ้านคือคนที่ขี้เกียจ คนที่ไม่ยอมทำงาน แต่เรื่องจริงกลับต่างออกไปมากๆ มีชายคนหนึ่งเคยเล่าว่าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ เงินเดือนดีแต่ลูกของเขาป่วยและเขาลาออกมาดูแล แล้วเงินหมดเขาจึงกลายเป็นคนไร้บ้านทันที นี่ก็แสดงให้เห็นว่าบางคนมีวุฒิการศึกษา บางคนเคยเป็นทหาร บางคนมีครอบครัว แต่พอระบบไม่รองรับแค่จุดเดียว พวกเขาก็กลายเป็นคนที่ไม่มีบ้านโดยไม่รู้ตัว ซานฟรานซิสโก เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว บริษัทเทคเต็มเมือง แต่ค่าครองชีพสูงจนพนักงานระดับล่างอยู่ไม่ได้ ลอสแองเจลิส เมืองนี้มีสกิดโร ย่านคนไร้บ้านที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ เหมือนเมืองในเมืองที่เต็มไปด้วยเต็นท์และคนจรจัด บรรยากาศน่าหดหู่มากๆ และอเมริกาก็ไม่ใช่ประเทศที่เลวร้าย และก็ไม่ใช่ประเทศในฝันทั้งหมด มันคือประเทศที่ดีมากสำหรับคนที่เข้าระบบได้ แต่ก็โหดมากๆสำหรับคนที่พลาดแค่ครั้งเดียวในชีวิต ไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นคนไร้บ้าน แต่ในอเมริกามันเกิดขึ้นได้เร็วมากๆ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้